ใครเนี่ยใครมา ใครอ่ะ
ไงพี่เกด
อ้าวเลี้ยว มีอะไรเหรอ
อ๋อหรือเอาขนมมาฝากน่ะ นี่
หู ห่อใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่ปกติมันก็ใหญ่ขนาดนี้แหละ
โอเคโอเคขอบคุณนะเลี้ยว กลับมา
ดึงไปเองแล้วกันไปละ อืมใครเคาะประตูอ่ะไปเช็คหน่อยดีกว่า
ไงเลี้ยว
หืมอะไรเนี่ยเอ้าอ้าวพี่เกดไหนมีอะไร
พี่เกดเอาหนมมาฝากรับนะ
โอ้โหใหญ่มากเลย อะแล้วเดี๋ยวเข้าไปไงหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะอ้าว
ไปละไป
จริงอ่ะ เออ โหหนักมากเลย เฮ้อ โหต้องให้เยอะแน่ๆเลยเออ เนี่ย